ศาลเจ้าพ่อนะครับ
ช่วงเวลานี้เข้าดูหนังสี่มิตินะคะ
สี่มิติลองดูไหมอ่ะ
รอบสุดท้ายสิบสี่นาฬิกาตรงค่ะเหลือเวลา
ครับนี่ก็มีของฝากนะครับเลยประตูเข้ามานะครับก็จะเป็น
สามารถติดต่อซื้อบัตร
ศาลหลักเมืองอุทยานสวรรค์
นะคะ
นะครับแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ ลูกหลานมังกรนะครับ
สี่นาฬิกาตรงเราจะเริ่มฉายเลยนะคะ
สวัสดีครับผมธนวัฒน์ดิศสยาม
ค่ะ
Forest Research คนวิจัยป่านะครับวันนี้เรามาเจอกันที่
สำหรับท่านที่ยังไม่มีบัตรนะคะตัดสินใจที่จะใช้บริการในรอบสุดท้ายนี้
มังกรสวรรค์นะครับ แล้วก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันข้างในจะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็
ท่านติดต่อที่โรงหนังเลยนะคะติดต่อซื้อบัตร ได้บัตรแล้วเข้านั่งด้านในเลยค่ะ
มังกรสวรรค์มีมีรูปลักษณ์เป็นอย่างไรอย่างที่เคยเห็นกันแล้วบางคนนะบางท่านเคยเห็นแล้วแต่บางคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวพาไปดูกันครับเชิญครับ
นะคะพักผ่อนก่อนหนังฉายสักสิบนาทีนะคะเป็นการหลบอากาศร้อนๆจากด้านนอกด้วยค่ะท่านนะคะ
ส่วนนี้ก็จะมีต้นมะฮอกกานี
ส่วน
เยอะมากนะครับเป็นต้นมะฮอกกานีทั้งหมดเลยแต่ทางฝั่งนู้นจะเป็นหางนกยูงฝรั่ง
ร้านค้าร้านอาหารร้านของฝากเรายังมีสินค้าให้บริการมีอาหารจำหน่ายตามปกตินะคะ
นะครับฝั่งโน้นไกลๆใบร่วงๆเลยนี่จะเป็นต้นประดู่นะครับ
ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาเลือกชิมได้นะคะ
ตัวนี้น่าน่าจะเป็นสาระ แต่ก็ดูเหมือนกับมันน่าจะมีผึ้ง
ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยังเปิดบริการตามปกตินะคะ
แต่อยู่ด้วยแต่ลมแรงอาจจะน้อย
เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะร้านอาหารบริเวณศาลารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายฟรีนะคะเข้าชมฟรีค่ะผู้ปกครอง
หายไปเหลือแต่ตัวไม่เยอะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นการข้ามสะพาน
ห้าสิบบาททุกที่นั่งหนึ่งรอบใช้เวลา
ข้ามสะพาน
ยี่สิบห้า นาทีนะคะไม่ทำให้ท่านเสียเวลาในการเดินทางเพราะเป็นการดูหนังในช่วงสั้นๆค่ะ
นะครับเป็นสะพาน อ่านิดหนึ่ง
ตอนนี้เราจำหน่ายบัตรอยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะก่อนเวลา
ดูไหมเธอ
สี่นาฬิกาค่ะ
บัตรที่เขาว่า
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะติดต่อที่ด้านหน้าโรงหนังได้เลยค่ะ
ไปดูแล้วนะโอเคเป็นนี้เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นของฝากข้ามมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นของฝากอันนี้ราคาพิเศษ อ่า ข้ามมามีของฝากเป็นเป็น เป็นอุทยานจีน นะครับแล้วก็มี เรียกว่า หมู่บ้านมังกรสวรรค์สุพรรณบุรี นะครับ สวยงามมีของฝากเยอะแยะเลย นะครับ
เรียนเชิญนะคะซื้อบัตรแล้วเข้านั่งด้านในได้เลยนะคะ เหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีค่ะประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะ
วันนี้ก็จะเป็น
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกทุกท่านค่ะ
ดูหนัง สามสี่มิตินะครับเดี๋ยวไปดูกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขามาเล่าให้ฟังเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเป็นอย่างไรนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับตอนก็จะออก สำเพ็ง ฟูฟุกุ นี่ก็จะหอชมวิวสี่ชั้นนะครับแต่ไม่มีเวลาและไม่ได้ขึ้นไปนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะมาที่ศาลเจ้านะครับแล้วก็เดินเข้ามา เราก็จะไปศาลเจ้าด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะมี พิพิธภัณฑ์ ตรงส่วนนี้นะครับแต่ มันมีค่าใช้จ่ายร้อยกว่าบาทผมก็ไม่มีเวลาด้วยพอดีกันด้วยกัน อันนี้เป็น ค่ามวยจีน ใช่ไหมนะครับเดินทางนี้ทีนี้เราก็เข้ามานะครับในศาลเจ้า อ่าเดินเข้าไปทางศาลเจ้านะครับไม่ได้เข้าไปพิพิธภัณฑ์ แล้วก็จะมาเจอกระถางธูป นะครับแล้วก็ นี่เราก็จะมานมัสการ พระเจ้า พระพ่อหลักเมืองกันนะครับ เข้ามาในนี้ก็เป็น ของกิน นะครับสอง นะครับแล้วก็ นี่ก็เข้ามาในส่วนของ ติดทองของลูกนิมิตเอ้ยติดทองได้นะครับไฟติดทอง เจ้าเจ้าพ่อแล้วก็ จะเข้าไปสู่ ตรงศาลเจ้าที่นับถือ นะครับเจ้าพ่อหลักเมือง บุรี นะครับนี้ นะครับซึ่งข้างในก็มีลวดลายที่สวยงาม ครับก็สำหรับคลิปนี้ที่ อุทยานมังกรสวรรค์นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับซึ่งมียังไงก็จะพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของโครงการเดินทางนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ต่อไปจะเป็นภาพของป่าไม้การวิจัยก็จะเป็นในช่วงหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็จบไปแค่นี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ